มันร้อนเครื่องมันร้อน
สวัสดีค่ะ เพชร ชาแนล นะคะ วันนี้
แต่ถ้ามาตอนนี้ก็น่าจะทันนะเพราะว่าสัมภาษณ์คงไม่นานหรอกไม่เกินสิบนาทีหรอก
อยู่บ้านลุงพลนะคะมาให้กำลังใจลุงค่ะ
ต้นฮัก ต้นฮักครับ เอาร่มมาบังเอา เอาร่มมาบังแล้ว
คนมักไม่เนาะ
พี่เพชรอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไว้ให้นักข่าวเขาเดิน
เดี๋ยวที่เอิ้นไปหยังข่อยว่าท่านได้เตรียมโตอยู่
เอาเอาตรงมุมล้มๆเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเตรียม
ตรงโฮมมันมีมอเตอร์ไซค์ขวางบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
เออปัดปัดปัดแถวนั้นละเอาแถวหน้าบ้านเฮาเนี่ยจันผาเฮานี่ละ เลี่ยนรถกับมาทางในเฮียนพี่ก็ได้ กระบะเฮานั่น โอ้ยเมื่อคืนเขาก็หมุนพวงมาลัยจนว่าเขาก็จนท้อเมื่อคืนเลย มันเป็นหยังมันบ่เคยเป็นครับว่า เอาบ่มีคำถามบ่เนี่ยเนี่ยครับนะ บ่ได้คุยกับ เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี สิถามนะครับ
เอฟ ซี บอกว่าลุงพลให้ ใส่เสื้อทีพีสกิน
ให้ผมใส่เสื้อทีพีสกินบ่
โฆษณาลุงช่องใหญ่ออก
เขาก็เบอร์ไว้คือเก่าหั่นล่ะ
เป็นหยังครับ
ข่อยฮู้จักคือหยังเนี่ย
บอกเพิ่นอาจจะโฆษณาให้ก็ได้
เพิ่นบอกโฆษณาเพิ่นก็สิเบอร์คือเก่าหั่นล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
จักรีเข้ามาบ่ อ๋อ
ครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สู้ๆเด้อจักรีเด้อ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เอารถมาข้างในก็ได้รถนะไทยบ้านนอก มอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดฝั่งบ้านต้นฮักก็ได้ หรือเอามาทางนี้ก็ได้ลากมา มอเตอร์ไซค์แอดมิน สวัสดีครับนะสื่อมาแล้วนะ
เดี๋ยวให้ลุงไปเตรียมตัวเลย
ครับเดี๋ยวก็รอ สำนักอื่นด้วยเขาก็จะมา
ตรงนี้นะครับผม
มันแดดร้อนนะพี่ตรงนี้
ได้หมดครับ
ได้ใช่ไหมครับ YouTube เราไหวบ้าง เพราะว่าถ้าสื่อใหญ่มาผมก็จะให้สื่อใหญ่เขาตั้งข้างหน้า พวกเราก็อยู่ข้างหลัง เอาหน้าบ้านบ่ เอาตรงมุมนู้นก็ได้ครับพี่ ตรงตรงนั้นไหวเนาะตรงต้นจันผานะมันจะล่มนะครับ เพราะเพราะเครื่องมือสื่อสารบางทีมันร้อนจัดมันก็จะมีปัญหา ไปดูนะพวกเราไปดูนะ YouTube ก็ไปเรียงๆแล้วก็จัดสถานที่ให้มัน ให้มันเหมาะสมนะครับ
คลิปนี้ของ
เราก็ต้องให้เกียรติสื่อใหญ่เขานะครับ
เพชรชาแนลขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเลื่อนไปข้างหน้าค่ะลุงให้เลื่อนไปหน้าบ้านนะคะ
เราเป็นสื่อยูทูบเบอร์เป็นสื่ออิสระนะครับให้สื่อใหญ่เขา
อย่าลืมกดติดตามให้เพชรชาแนลด้วยนะคะ
ได้มีพื้นที่นะครับ
สวัสดีค่ะ